สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับในทุกๆวันพุธแบบนี้ครับเราก็จะมีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆนะครับที่จะมาเล่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆฟังเป็นประจำเช่นเคยนะครับก่อนไปเริ่มพูดคุยกันนั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะเช่นคุณไม่มีรถขนมาคุณไม่มีคนช่วยยกช่วยขนคุณไม่มีถุงใส่มาคุณไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับ โดยปกตินะครับเราจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับเรื่องที่2ครับในเรื่องของราคาต่างๆนะครับที่เรานำมาเสนอหรือความรู้ต่างๆที่เรานำมาเสนอนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยนะว่าสำหรับธุรกิจรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับมันจะไม่มีราคากลางที่ถูกกำหนดออกมามันจะเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดแล้วก็เป็นราคานะครับขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละร้านนะครับเขาส่งไปปลายทางที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอาจจะมีเหลื่อมหรือมี overlap กันบ้างนะครับถ้าคุณอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกคุณสามารถเอาราคาของผมไปเปรียบเทียบพิจารณาในการตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าคุณดูจากต่างจังหวัดนะครับอย่าลืมสอบถามกับร้านใกล้บ้านด้วยเพราะยังไงราคามันก็ไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีแพงกว่าบ้างถูกกว่าบ้างแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราไม่ควรว่ากันเนื่องจากมันไม่มีราคากลางเนาะเรื่องที่3นะครับก็คือในเรื่องของตัวสินค้าที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะฮะมันจะเป็นในส่วนของพื้นฐานปลายทางของบริษัทที่เราทำการส่งอยู่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยววันนี้จะไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับคอนเทนต์วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของขยะรีไซเคิลกับขยะอันตรายนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าขยะรีไซเคิลคืออะไรขยะรีไซเคิลก็คือพวกของเสียหรือของที่หมดประโยชน์ไปแล้วหรือสิ่งของที่ไม่สามารถใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ของการที่มันผลิตขึ้นมาได้แล้วแล้วมันจึงเกิดเป็นของเสียที่เปล่าประโยชน์นะครับแต่ไอ้เจ้าขยะรีไซเคิลมันก็คือวัตถุดิบต่างๆที่มันหมดประโยชน์ไปแล้วที่มันเป็นขยะแหละที่โรงงานเนี่ยเขารับซื้อกลับไปเป็นวัตถุดิบในการกลับมาผลิตใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการรีไซเคิลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของแต่ละประเภทเนี่ยวันเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยเวลาที่ ประเภทสินค้าต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะเช่นสมมุติว่าเมื่อปี 60 โรงงานอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าตัวนี้แต่บังเอิญปี 67 โรงงานเริ่มซื้อเนื่องจากว่ามันเริ่มรับวัตถุดิบตัวนี้กลับไปสู่กระบวนการการผลิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขยะรีไซเคิลเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป็น base แบบเป๊ะเหมือนเดิมตลอดกาลนานนะครับผมแต่มันจะเป็นในช่วงเวลาของเขาเป็นความต้องการของตลาดของสินค้าต่างๆว่าเขาต้องการวัตถุตัวนี้เอาไปเข้าสู่กระบวนการการผลิตไหมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเสมอด้วยนะฮะต่อมาสำหรับขยะอันตรายนะครับขยะอันตรายคืออะไรขยะอันตรายก็คือขยะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพส่งผลกระทบเกิดความอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพต่างๆนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับผมกับชีวิตมนุษย์เนาะพวกนี้ก็จะเป็นขยะอันตรายที่สำคัญคือขยะอันตรายเนี่ยบางประเภทเนี่ยรีไซเคิลไม่ได้รับซื้อต่อให้มันเป็นวัตถุประเภทเหล็กเหมือนกันกระดาษเหมือนกันเขาก็อาจจะไม่รับซื้อหรือพลาสติกเหมือนกันเขาก็อาจจะไม่รับซื้อเนื่องจากว่าเป็นขยะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยในกระบวนการจัดการเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเนาะขยะรีไซเคิลก็คือซื้อเข้ามาคัดแยกประเภทแล้วก็เอาทำการส่งเข้าไปทางเข้าสู่โรงงานผลิตเพื่อไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตใหม่ขึ้นมาแต่ขยะอันตรายกระบวนการจัดการของเขาจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยก็คือโดยปกติขยะอันตรายเนี่ย วิธีการทิ้งนะเอาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะเราจะต้องทำการแพ็คมันให้เรียบร้อยแพ็คมันให้ดีจากนั้นนะครับโทรหานะครับผมเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่อบต.ต่างๆหรือจะเป็นเทศบาลนะครับเพื่อแจ้งเขานะครับว่าเรามีขยะอันตรายที่ต้องการกำจัดนะครับผมเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มีทีมงานนะครับเข้ามาให้คำแนะนำอีกทีว่าจะเก็บแบบไหนจะจัดการอย่างไรแล้วก็เขาจะมาเก็บให้วันไหนเมื่อไหร่หรือแบบที่2มันจะมีพวกตู้แดงอยู่นะครับตู้แดงที่มันรับพวกขยะอันตรายโดยเฉพาะของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะห่อแพ็กเกจมันให้ดีแล้วก็เอาไปทิ้งในตู้แดงได้นะครับหรือถังแดงต่างๆนะครับที่เป็นตัวที่รับจุดรับขยะอันตรายต่างๆเนาะขยะอันตรายเนี่ยห้ามเอาไปทิ้งนะครับผมลงตามพื้นดินลงตามทุ่งนาลงตามอะไรเด็ดขาดเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วยเนาะต่อมาคือห้ามเผาทิ้งเด็ดขาดเผาก็ยิ่งอันตรายบางครั้งการเผาขยะอันตรายอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณด้วยเช่นการเผาเข้าไปปุ๊บมันเกิดระเบิดขึ้นมามันเกิดติดไฟลามไฟขึ้นมามันอาจจะส่งผลกระทบขนาดใหญ่ได้เพราะฉะนั้นตัวขยะอันตรายเนี่ยต้องมีกระบวนการการจัดการเนี่ยที่ถูกต้องตามหลักการและตามวิธีต่างๆนะครับ ทีนี้มาในประเภทของโลหะก่อนเลย ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นโลหะที่มันสามารถขายได้นะมันก็เป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมอะไรรถใหญ่อะไรรถเกี่ยวต่างๆแต่มันจะมีโลหะบางประเภทนะครับที่ร้านของเก่าเนี่ยอาจจะไม่รับซื้อนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่เขาอาจจะไม่รับซื้อนะครับก็คือ 1. ถังแก๊ส ถังแก๊สเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยถ้า มันเป็นเหล็กจริงมันซื้อได้จริงแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ทำการเปิดวาล์วแก๊สมาเช่นไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สหุงต้มตามครัวเรือนต่างๆหรือถังแก๊สรถยนต์ถังแก๊สแรงดันสูงต่างๆในอุตสาหกรรมถ้ามันไม่ได้เปิดวาล์วมาเนี่ยร้านของเก่าเนี่ยบางร้านอาจจะไม่รับซื้อเนื่องจากว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากในกระบวนการการเปิดวาล์วที่มันอาจจะเกิดผลกระทบเช่นประกายไฟแล้วระเบิดขึ้นมาอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นกันในตามข่าวเพราะฉะนั้น ตัวถังตัวนี้เป็นสิ่งแรกเลยนะในหมวดของโลหะที่เขาอาจจะไม่รับซื้อกันได้นะครับแต่สำหรับเจ้าถังแก๊สนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเปิดวาล์วมาแล้วเนาะแล้วก็ร้านของเก่าสามารถเอามาเติมน้ำได้เนี่ยก็อาจจะมีอนุโลมซื้อบ้างในบางรายการนะแต่ก็ย้ำอีกทีนะว่าจากประสบการณ์นะไม่ว่าจะเป็นพวกถังแก๊สถังเก็บน้ำมันต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าต่อให้เติมน้ำไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ยังติดไฟอยู่เนาะติดประกายไฟอยู่ดังนั้นเวลาการตัดเนี่ยแนะนำว่าควรจะมีประสบการณ์เยอะๆแล้วก็ตัดในพื้นที่โล่งๆ หมวดที่2ขยะอันตรายนะครับที่เรามักจะเจอกันนะครับก็คือพวกตระกูลนี้ พลาสติกกรอบมันจะเป็นพวกปรินเตอร์เนี่ยพวกหลอดไฟในเครื่องถ่ายเอกสารหรือจะเป็นพวกหลอดอะไรต่างๆหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หลอดนีออนหลอด LED พวกนี้มันไม่ได้เป็นขยะรีไซเคิลนะครับพวกนี้จะเป็นในกลุ่มของพวกขยะอันตรายต่างๆนะครับผมที่เวลาจัดการเนี่ยมันจะต้องมีการจัดการที่ถูกต้องนะเพราะพวกนี้ร้านของเก่าจะไม่ได้รับซื้อนะครับผมประเภทที่2ที่เราคุยกันไปนะครับก็จะเป็นพวกหลอดนีออนฟลูออเรสเซนต์ที่ผมแจ้งไปนะว่ามันไม่สามารถขายได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพวกขยะอันตรายต่างๆเนาะทีนี้ต่อมาจะเป็นในหมวดของพวกพลาสติกกันบ้างพลาสติกในชีวิตประจำวันเนี่ยมันขายได้เนาะแต่มันจะมีพลาสติกบางรายการที่อาจจะไม่ได้รับซื้อนะครับยกตัวอย่างเช่นนะพวกตระกูลนะครับผม ขวดพลาสติกที่เป็นพวกเคมีกำจัดวัชพืชต่างๆพวกสารกำจัดแมลงนะครับผมกำจัดวัชพืชกำจัดแมลงฆ่าอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้มันค่อนข้างอันตรายมากดังนั้นเนี่ยอย่างเวลาของร้านเราอย่างเงี้ยของเราก็จะแจ้งลูกค้าเลยว่าโอเคครับพี่ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกนะมันเป็นเบอร์2ก็จริงแต่มันส่งผลกระทบอันตรายต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ concern ไว้แล้วก็ต้องมีความระมัดระวังในการซื้อเนาะเราก็จะยกเลิกการซื้อไปเลยพวกนี้มันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงด้วยนะครับแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยไอ้พวกเคมีต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากที่เราอาจจะถูกร้องเรียนจากเพื่อนบ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องตัดปัญหาโดยกระบวนการก็คือแบบงดซื้อไปซะนะครับสำหรับพวกตระกูล ขวดพลาสติกที่เป็นพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆอะไรเงี้ยที่มันมีความอันตรายนะพวกนี้อาจจะต้องงดซื้อจำเป็นต้องงดซื้อนะฮะ หมวดต่อมาที่ผมอยากจะพาไปรู้จักนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของพวกกระป๋องต่างๆเนาะโอเคพวกกระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้มันสามารถขายได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องเบียร์กระป๋องเครื่องดื่มต่างๆมันขายได้หมดเลยไม่ต้องกังวลอะไรนะครับแต่มันจะมีบางกระป๋องที่เราจะต้องให้ข้อระวังแล้วก็ต้องกังวลนั่นก็คือพวกกระป๋องยาฆ่าแมลงพวกนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะต้องระวังไว้สักหน่อยนึงเนาะพวกนี้มัน บางโรงงานก็ไม่รับนะเพราะว่ามันไประเบิดในเตาของเขานะครับผมหรือเวลาไปอัดอย่างเงี้ยมันอาจจะระเบิดหรืออาจจะเกิดประกายไฟได้อันนี้ก็ต้องเช็คกับร้านใกล้บ้านด้วยเนาะอย่างเช่นร้านของเราเนี่ยถ้ามาเป็นกระป๋องยาฆ่าแมลงล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เราไม่ได้รับนะครับเพราะว่ามันไม่มี แหล่งซื้อเนาะแต่ถ้ามันมาหลุดมาแค่แบบใบสองใบอะไรเงี้ยพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเราพอรับได้นะครับผมไม่ได้มีในเรื่องของข้อจำกัดอะไรเนาะ หมวดต่อมาที่อยากพามาดูก็คือจะเป็นในตระกูลขวดแก้วต่างๆนะครับผมแก้วเนี่ยโอเคแก้วแดงแก้วขาวพวกนี้อย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนะมันสามารถขายได้ทั้งหมดเลยแต่มันจะมีขวดแก้วบางประเภทที่ร้านของเก่าจะไม่ได้รับซื้อนั่นก็คือพวกตระกูลยาฆ่าแมลงขวดยาฆ่าแมลงขวดสีแดงๆที่เป็นแก้วแดงตัวนั้นนะด้วยตัวเนื้อเขามันสามารถขายได้แต่มันส่งกลิ่นเหม็นและส่งกลิ่นแรงมากแล้วเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ไอตัวพวกยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็จะไม่ได้รับซื้อนะครับผมแล้วก็จะมีบางประเภทนะที่ร้านของเก่าไม่รับซื้อสำหรับในหมวดขวดแก้วเนาะเช่นพวกกระจกหน้าต่างตามบ้านกระจกรถยนต์กระจก tempered glass อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นจะคนละเกรดนะครับกับพวกตระกูลแก้วขาวต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเวลาขายเนี่ยก็ต้องให้ความ concern แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะอาจจะถามกับร้านใกล้บ้านด้วยนะว่าเฮ้ยสเปคมันใกล้เคียงกันไหมแต่ที่ผมพูดไปเนี่ยอันนี้จะเป็นสเปคค่ากลางนะที่โรงงานส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในปริมณฑลนะครับผมหรือจะเป็นที่ชลบุรีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันครับสำหรับพวกตระกูลแก้วนะครับเนาะนอกจากที่ผมพูดมาเรื่อง tempered glass ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีขยะอันตรายอีกบางประเภทเนาะที่เขาไม่ได้รับซื้อกันนะครับเช่นพวกขวดยาขวดฉีดยาขวดยาอะไรเงี้ยที่เป็นยาที่ใช้สำหรับผู้ป่วยอะไรเงี้ยเพราะบางยาบางตัวยามันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นตัวขวดยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องสอบถามกับร้านใกล้บ้านให้ดีเลยว่ารับซื้อหรือไม่นะแต่ถ้าเป็นร้านในเมืองส่วนใหญ่อย่างเพื่อนผมเนี่ยที่อยู่ที่พิจิตรหรืออยู่ที่อุตรดิตถ์อะไรเงี้ยก็จะพูดคล้ายๆกันว่าเอ้ยถ้าเป็นตระกูลเนี้ยเราไม่ได้ซื้อนะครับพวกขวดยาเล็กๆนะฮะอันนั้นมันจะเป็นเรื่องเคมีอันตรายด้วยนะอยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะหมวดต่อมาคือตระกูลแบตเตอรี่นะครับสำหรับตระกูลแบตเตอรี่นะครับที่คุณเห็นอยู่เนาะไอ้พวกที่อยู่ในกองตอนนู้นน่ะตรงนู้นนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถขายได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบตเตอรี่ณปัจจุบันนะมันจะซื้อได้เฉพาะแบตรถยนต์แบตมอเตอร์ไซค์แบตแห้งเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลถ่านไฟฉายยังเป็นขยะอันตรายอยู่ยังไม่ได้รับซื้อพวกตระกูล แบตเตอรี่ที่เป็นแบตรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้นะครับโรงงานยังไม่ได้เรียกของเข้านะครับยังไม่ได้ซื้อนะครับยังเป็นขยะอันตรายอยู่แล้วก็จะมีแบตสื่อสารบางประเภทนะครับผมที่โรงงานไม่ได้รับซื้อแล้วก็ยังตีเป็นขยะอันตรายอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบตสื่อสารถ่านไฟฉายยังคงจัดอยู่ในประเภทรวมกับพวกขยะอันตรายอยู่นะครับหมวดต่อมาที่ผมอยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของพวกตระกูลน้ำมันกันบ้างนะครับผมน้ำมันนี่ก็ถือเป็นขยะอันตรายเหมือนกันเนาะ ถ้าน้ำมันที่ขายได้ก็คือจะเป็นพวกน้ำมันพืชน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารพวกนี้มันไม่มีอะไรเลยมันสามารถขายได้ตามปกติก็แค่กรองตะกอนใส่ปี๊บมาให้เรียบร้อยนะกรองไขกรองพวกเศษอาหารออกกรองให้หมดขายได้แน่นอนตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่มันจะมีบางเงื่อนไขและเช่นน้ำมันเนี่ยที่มันสามารถนะครับขายเป็นขยะรีไซเคิลได้เนี่ยก็จะเป็นแค่ตระกูลน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูนะครับผมน้ำมันเนยน้ำมันทอดไก่ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเป็นขยะอันตราย จะรับซื้อได้ในเงื่อนไขก็ต่อเมื่อมีใบอนุญาตถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับซึ่งใบอนุญาตเนี่ยในการซื้อน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันพืชน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันใช้ใบอนุญาตเนี่ยคนละใบกันเพราะฉะนั้นมันก็ถึงได้เป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมบางร้านเนี่ยเขาซื้อแต่น้ำมันเครื่องทำไมเขาไม่ซื้อน้ำมันพืชเพราะใบอนุญาตคนละอย่างกันนะครับกระบวนการเก็บกระบวนการจัดการก็คนละแบบกันเนาะน้ำมันพืชที่เราซื้อมาเราก็ส่งเข้าโรงกลั่นไปผลิตเป็นไบโอเจ็ตนะครับเป็นหลักเนาะกับผลิตเป็นไบโอดีเซลอันนี้เป็นหลักเลยนะครับผมนะแต่ถ้าจะตระกูลน้ำมันเครื่องหรือตระกูลน้ำมันไฮดรอลิกอะไรเงี้ยมันก็สามารถแปลงได้เอาไปทำน้ำมันกิโลต่างๆหรือเอาไปผลิตเป็นตัว use ได้หมดตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็ขยะอันตรายอีกบางประเภทเนี่ยที่ร้านของเก่าอาจจะไม่ได้รับซื้อนะก็จะเป็นขยะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงนะเช่นในส่วนของพวก ถุงให้เลือดเนี่ยอันนี้ร้านของเก่าเนี่ยไม่ได้ซื้อแน่นอนพวกตระกูลถุงเลือดถุงอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ถุงน้ำยาล้างไตหรือถุงน้ำยาอะไรบางประการนะครับที่ไม่ได้เป็นตัวขวดน้ำเกลือเป็นเนื้อน้ำเกลือ HDPE เนาะเช่นแบบเป็นถุงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานด้วยนะอย่างเช่นเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่เรารับซื้อสินค้าเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยไอ้พวกขยะอันตรายที่มันมาจากตามบ้านขยะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มันหลุดมาเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อผู้ปฏิบัติงานนะทำให้ช่วงโควิดที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยก็ถูกเล่นงานเยอะพอสมควรเนาะแต่ก็ยังโชคดีที่ในเรื่องของการบริหารจัดการของเราค่อนข้างมีการวางแผนที่รัดกุมรอบคอบเนาะแล้วก็เรายอมที่จะงดรับซื้อสินค้าบางประการในช่วงนั้นออกไปเพื่อ save ในเรื่องของผู้ปฏิบัติงานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะสุขภาพของเขาก็สำคัญเหมือนกันนะอันนี้ผมก็อยากจะฝากขอนะครับเป็นการร้องขอนะครับว่าบางทีขยะที่ออกจากตัวเราเงี้ยเราอาจจะมีการล้างเขย่าน้ำสักหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยก็เป็นการ clean โดยเบื้องต้นเนาะหรือถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยขวดแก้วที่เราจะให้ลุงเขาเนี่ยมันเป็นแก้วแตกแก้วอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการทำใส่ถุงให้มันดีๆแล้วก็อาจจะต้องบอกเขาเลยว่าอันนี้เป็นถุงแก้วแตกนะเพื่อที่มันจะได้ไม่ส่งผลกระทบหรืออันตรายต่อผู้ที่จะรับขยะของเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการร้องขอกันเนาะมันเป็นในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอดเนาะขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับที่เข้าไป Subscribe ในทุกแพลตฟอร์มนะครับเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมออย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับคุณเจอผมแน่นอนอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ไว้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับต่อมาครับเรามีธุรกิจนะครับในส่วนของสุขภาพด้วยจะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้นะฮะแล้วเราก็จะมีในส่วนของธุรกิจ media ด้วยนะครับบริษัท CW Media นะครับเรารับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอนะครับที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับเราถนัดมากๆนะครับเกี่ยวกับงานที่เป็นงานสัมภาษณ์ interview นะครับแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการมี storytelling ต่างๆนะครับเราถนัดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีผลงานเยอะมากๆนะฮะเราสามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยเนาะแล้วก็จุดแข็งของ CW Media นั่นก็คือ เราเป็น produce เองด้วย เราทำโครงสร้างทำบททำสคริปต์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราสามารถทำสี retouch ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวคุณบริษัทของคุณนะครับมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด เราสามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะ ย้ำนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ